นี่นะคะ พิมพ์มาอัปเดตให้ดูอีกเช่นเคย เมื่อวานตามมาฉีดยากันเพลี้ยให้ องุ่นที่นี่ไม่ ได้ฉีดยาบำรุงอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่ลงยากันเพลี้ยครั้งเดียวคือจบเลย นะคะ ยันโตเลยนะคะ
Aferin sana. Aferin oğluma.
อยู่ดาดฟ้านะคะ ไหนดิอาชคิม
Hadi bas, bas.
<laughs> ป๊าป๊าพาหัดเดินเหรอลูก
Hadi walk, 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 walk.
ฮะ ฮะ
Aferin. Hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi. Hadi. Hadi.
ก็เลื้อยมาเลื้อยมาตามสังกะสีนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ
Bas hadi. Bas hadi. Bas.
ลูกชาย เจ๊ เราแม่กันนะลูกนะ ส่วนพันธุ์นี้จะโตช้าหน่อยนะคะ เนี่ย คนละพันธุ์กัน นะคะ
Want wake up.
ว่าไงลูก ตัวเล็ก
Nerede anne?
เด็ด ยีหมาน้อย ฮะหมาน้อยขึ้นมาชมสวนองุ่นกับแม่เหรอลูก นะคะ แม่มาอัปเดตให้ป้าป้านานาดูนะ
Üzüm.
อุ้ยชุ่ม
Üzümlere bak.
เจ๊ ไหนชิขอจูบมือน้อยๆหน่อยชิ
D vitamini.
องุ่นที่นี่ดูแลรักษาไม่ค่อยยากนะคะเพื่อนๆมันอาจจะเป็นที่อากาศ ถึงมันจะร้อนแต่มันก็มีลมค่อนข้างแรงนะคะ ตอนเย็นๆเนาะลูกมันก็เลยผลผลิตก็เลยออกมาดีสวยนะคะ เพื่อนๆพิมพ์ถามมาหลายคนมากเลยวิธีรักษาดูแลให้ปุ๋ยอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ถามพ่อให้อีกทีนึงเนาะ นะคะโอเคพิมพ์เลยอัปเดตมาฝากก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องการดูแลองุ่นเดี๋ยวพิมพ์ ค้นคว้ากับพ่อให้อีกทีนึงว่าดูแลยังไง มันอาจจะแตกต่างจากไทยละค่ะ เพราะว่า ภูมิอากาศภูมิประเทศมันต่างกันเนาะนะคะ
Take my telephone be. Kamera. Look at the camera.
ป๊าป๊า
Bak buraya. Kap kameraya.
คนน้อยร้อน ขึ้นมาดาดฟ้ากันนะคะ ตรงสวนองุ่น ร้อนไม่มีที่จะอยู่ <laughs> คุณพ่อ น้องซีเจอารมณ์ไม่ดีค่ะ ร้อนหงุดหงิด
Bak bana, look at me.